สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ คลิปนี้นุกจะมาแจ้งข่าวของมินโฮนะคะ แล้วก็พร้อมกับเอาภาพที่นุกดูแลเขามาเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ที่ไปช่วยเขามาจากหลังบ้านเช่านะคะ จากหลังบ้านเช่าเขากับแม่เขาอาศัยอยู่ที่นั่น ตอนเด็กๆนุกก็เลี้ยงเขาที่บ้านเช่านะคะ กับพี่น้องของเขา มินโฮ โซดา มาติน เจอรี่นะคะ ช่วยเขามานะคะ ช่วยเขามา น้องจากไปเมื่อวานนี้นะคะ คุณหมอไลน์มาบอกช่วงเช้าว่าน้องจากไปเพราะอาการชัก น้องก็หมอระบุว่าน้องเป็นโรคเยื่อช่องบุช่องท้อง เป็นโรคนี้ชัดเจน แล้วก็อาการระยะสุดท้ายจะมีอาการชัก เมื่อวานนี้คือร้องไห้หนักมากนะคะ ยังทำอะไรไม่ถูก ยังไม่อยากทำอะไร ยังไม่อยากทำคลิปอะไร เพราะว่าเลิกงานจะต้องรีบไปรับน้องกลับมา ที่ตอนที่เขายังป่วยอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คือเขาป่วยเราต้องรักษานะคะ นุกไม่อยากเอาเขาไปอยู่ที่อื่นหรอก ไม่อยากเอาไปที่อยู่นอนที่โรงพยาบาลหรืออะไรสักอย่าง อยากให้เขาอยู่ที่นี่ ตั้งใจว่าเมื่อวานจะไปรับน้องกลับมา จะไปรับน้องกลับมาอยู่กับพี่กับน้องของเขานะคะ เห็นเขากินอาหารดี กินอาหารดี ตามที่คุณหมอได้แจ้งไลน์บอกมา ก็เลยถามว่าทำไมน้องกินอาหารดี <coughs> ทำไมน้องถึงเสียไป คุณหมอบอกว่ามันเป็นอาการระยะสุดท้ายของโรคที่น้องเป็น แม่จะไปรับน้องกลับมาแล้ว แต่ว่าดันเป็นข่าวร้ายที่คุณหมอไลน์มาว่าน้องจากไป แม่ขอโทษนะมินโฮ ตั้งใจจะไปรับหนูกลับมาอยู่กับพี่กับน้อง แต่ว่า <coughs> กลับได้รับศพน้องแทนนะคะ อันนี้ตอนจะกลับนะคะ นุกเลิกโรงเรียนมานุกก็รีบโทรบอกให้เพื่อนพาไปรับมินโฮกลับมา ไปรับศพน้องกลับมานะคะ น้องจะอยู่ที่นี่กับเราทุกวันนะคะ นุกไม่อยากให้เห็นภาพที่บางท่านอาจจะไม่อยากเห็นนะคะ ก็เลยเห็นเท่านี้ เมื่อวานนี้คนที่รู้ว่านุกร้องไห้หนักมากแค่ไหนก็คือคุณน้า คุณน้าโทรมาพอดีนะคะ เมื่อวาน ก็เลยได้คุยกันเรื่องมินโฮ แต่ว่าคุณน้าก็ให้ค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งเหมือนกันค่ะ จะช่วยมินโฮ แล้วก็ จะให้เด็กได้ทำหมันอีก5ตัว มินโฮจะอยู่กับเราที่นี่นะคะ อยู่กับเราที่นี่ ลูกจะให้เขาอยู่ ใกล้ๆต้นมะม่วงเนี่ยค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ จะอยู่กับเราทุกวัน คิดถึงเขาที่สุดในโลกเลยค่ะ <chuckles> แต่ว่าน้องอยู่กับเรา น้องก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรนะคะ น้องอยู่อย่างมีความสุข มีอยู่มีกิน มีที่อยู่อาศัย มีแม่ของเขานะคะ แม่จำปี แม่จำปีเป็นแม่ของมินโฮ แล้วก็ <coughs> เจอรี่โซดามาติน มินโฮจะเป็นแมวที่ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะ แมวที่ตัวเล็กกว่าเพื่อนมาก เขาจะไม่เหมือนเพื่อนพี่น้องของเขา เขาจะตัวเล็กบางนะคะ พี่น้องของเขาจะตัวโต ตัวใหญ่ แม่ของเขาค่ะ แม่จำปี อันนี้เด็กๆออกมาเล่นนะคะ เจ้านายเจ้าขุน น้องจะอยู่กับเราตรงนี้ทุกวันนะคะ มันพูดอะไรไม่ถูกค่ะ มันเสียใจหนักมาก แล้ว มินโฮมีหลายอย่างในตัวนะคะ มีโรคหลายโรคในตัวที่ เวลาเขาอ่อนแอแล้วโรคมันจะกำเริบขึ้นมา แต่ว่า ผู้ช่วยหมอเขาก็บอกว่า น้องกินอาหารดีมาก กินทุกวัน กินอาหารดี กินทุกวัน แต่ว่าน้ำหนักไม่เพิ่มนะคะ น้ำหนักไม่เพิ่ม น้ำหนักน้องไม่เพิ่ม น้องกินจนวันที่น้องจะจากไป กินดี กินทุกวันเลยนะคะ แล้ว แต่คุณหมอก็ได้บอกอยู่นะคะ บอกอยู่ก่อนที่ น้องจะมีอาการชัก คุณหมอบอกว่า วันนี้น้องเป็นซึมๆ แต่น้องก็กินอาหารดีนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เจ็บป่วยแม่ก็เอาหนูไปรักษา แต่ว่า มันกลับเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยคิดว่า น้องอาจจะหมดกรรมไปนะคะ หมดกรรมไป ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานเจ็บป่วย ถึงลูกไม่เอาน้องไปรักษา น้องก็อยู่กับเราไม่นานแล้วค่ะ เพราะว่าน้องตอนอยู่กับนุกน้องไม่กินอาหารแล้วนะคะ พอไปอยู่กับหมอ น้องก็กิน กิน กิน กินอาหาร แต่ว่าน้ำหนักไม่เพิ่ม คุณหมอก็ชั่งน้ำหนักอยู่ว่าไม่เพิ่ม หนูก็ไม่อยากจะพูดนะคะว่า พอหมอรักษาดีมันก็ว่าหมอดี พอน้องไม่หายก็จะไปโทษหมอ เราก็ไม่อยากจะคิดแบบนั้นนะคะ เราก็ไม่อยากจะคิดแบบนั้น คือการรักษาน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์มันเครียดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันต้องไปอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม เราก็ไม่มีทางเลือกเนาะ ถ้าเอาเขามาอยู่บ้าน นุกก็บอกว่านุกป้อนยาเขาไม่ได้ แต่ว่ากำลังจะไปรับน้องกลับมาอยู่แล้วค่ะ กำลังจะไปรับน้องกลับมาอยู่แล้ว เพราะอยากให้เขามาอยู่กับพี่กับน้องของเขา ได้มาอยู่บ้านของเขา ได้มาดูชมวิวนู่นนี่นั่นในกรงของเขา แต่ก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เมตตามินโฮ คิดถึงมาก คิดถึงที่สุดในโลกเลยนะคะ คิดถึงที่สุด ขอให้หนูไปอยู่ภพภูมิที่ดีมีความสุขนะมินโฮ เพราะว่านุกเลี้ยงเขามาด้วยความรักนะคะ ไปช่วยเหลือเขามา เอาเขามาดูแลนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ